ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພີ່ໆ FC ที่น่าฮักทุกๆท่าน แล้วก็พี่ๆ FC ฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเนาะ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງເກດແກ້ວສາວລາວເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະພີ່ໆ FC. ເຊິ່ງມື້ນີ້ສາວເກດແກ້ວໄດ້ໄປເຫັນຄລິບໜຶ່ງເນາະ ຄລິບວິດີໂອໂຄສະນາຂອງໄທ ຄືແບບສາວເກດແກ້ວໄປເບິ່ງແລ້ວມັนກ່ຽວກັບໃນມຸມແງ່ທີ່ແບບວຸ້ນເສັ້ນ <laughs> ວຸ້ນເສັ້ນເຂົ້າບໍ່ໄດ້ ກ່ຽວກັບແບບວຸ້ນເສັ້ນ ວຸ້ນເສັ້ນກ່ຽວກັບປະເທດຂະເໝນເນາະ ທີ່ວ່າກຳລັງເປັນກະແສເນາະ ເຊິ່ງເພິ່ນເຮັດໂຄສະນາຂາຍຢາກໍຄືແບບສຸດຍອດແຮງແລ້ວເນາະພີ່ໆ FC ຄືເຂົ້າດ້າຍເຂົ້າເຂັມຫັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ FC ຄືແບບເຕັມທີ່ເລີຍເນາະ ແບບຍອມຮັບວ່າໂຄສະນາຂອງໄທດີມາກເນາະ ເບິ່ງອັນໃດກໍເປັນຕາແບບເຊື່ອຖືໄດ້ຢ່າງແນ່ນອນວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ກ່ອນຊິໄປຮັບຊົມຄລິບກໍຝາກເປັນກຳລັງໃຈ ແລະກໍກົດໄລໃຫ້ສາວລາວຄົນນີ້ແດ່ເດີ ພີ່ໆ FC ที่น่าฮักทุกๆท่าน ແລ້ວກໍກົດປຸ່ມກະດິ່ງຕິງໆ ເພື່ອບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆໃນວິດີໂອຕໍ່ໄປນັ້ນເອງເນາະພີ່ໆ FC. ດຽວເຮົາໄປຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບວິດີໂອກັນເລີຍ. ກ່ອນຈະໄປຮັບຊົມກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດເຈົ້າຂອງຄລິບ ເຈົ້າຂອງສະບັບ ທີ່ວ່າສາວເກດແກ້ວເອົາຄລິບຂອງເພິ່ນໄປເຜີຍແຜ່ ໄປຣີແອັກຊັນນັ້ນເອງເນາະ. ດຽວເຮົາໄປຕິດຕາມຮັບຊົມພ້ອມກັນເລີຍ. ໂອ້ ຫຸ່ນດີ ສວຍ ເຊັກຊີ ເລດີ.
ที่วุ้นเส้นมาถึงทุกวันนี้ได้ เพราะคนคนหนึ่ง
ใครอ่ะ
นี่ไง
โอ้ เม็ดใหญ่มาก <laughs> ป๊า <laughs> ຍອມຮັບວ່າໂຄສະນາໄທນີ້ສຸດຍອດແຮງເນາະ. <laughs> สวัสดีครับ
ดีครับ
<laughs>
ขอดูใบอนุญาตหน่อย
นี่ฮะ
ข้างหลังขนอะไรมา
อ๋อ ก็ขนมาเขา
เปิด
โอ้ มันทั้งนั้น <laughs>
มันทั้งนั้นเลย มาจากไหน
มาจากปากครับ
แล้วจะไปไหน
ไปพุง
เข้าไม่ได้อะ มันแผล็บเลย อย่างนี้ต้องจับ
พี่จะบ้าเหรอ จากปากไปพุงเนี่ยผมขนมาร่วม 20 ปีแล้วพี่
อะไรมันๆ เข้าไม่ได้
ก็วิ่งทุกวันนะ ผมไม่เคยโดนจับเลย
แต่วันนี้ต้องจับ
จับข้อหาอะไร
ขนมันไปพุง
ไม่ จะทำอะไร
อย่างนี้ต้องจับไง
มันจะจับได้ยังไง
ก็กูบอกแล้วไง มันๆ เข้าไปไม่ได้
มันไม่ผิดอะ เส้นนี้
จะเข้าไม่ได้ ไม่ผิดได้ไง
อย่าเพิ่งเขียนอะไร
มึงจะเอากับกูใช่ไหม ฮะ
ไม่พี่ แต่พี่มีเหตุผล
หรือมึงจะเอา
คือเส้นเนี่ยผมขนมา ผมไม่เคยเจอพี่เลย พี่มีเหตุผลไหม
มี
พี่มาจากไหน
มาจากปาก
วุ้นเส้นอีกแล้ว
ปากใคร
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นอะไรวะ
ฮะ จะไปไหนเนี่ย
ไปต้นขาครับ
เปิดดิ
เปิด
เปิด
น้ำมันทั้งนั้นก็น้ำมันค่ะ
น้ำมันทั้งนั้นเลย
เอาก็น้ำมันไงพี่
เอาเข้าไปไม่ได้
พี่จะบ้าเหรอไม่เอาเข้าผมจะขี่ไปไง
ต้องจับ
อะไรมันนี่เข้าไปไม่ได้
ใช่
มันเทศ
ไม่ได้
มันแก้ว
ไม่ได้
สับปะรดอ่ะ
ได้
มันสำปะหลัง
ไม่ได้
แห้ว
ได้
ช้าง
ได้
มา
ฮะงงไหม
พูดแรงอ่ะ
ไม่งง
ควาย
อ๋อ
หน้ามัน หน้าก็เอาเข้าไปไม่ได้
บ้าไปแล้ว
จะปวดหัวนำโฆษณา
ก็เมื่อก่อนมันเข้าได้อ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เขาห้าม
เขาอะใคร ไม่พี่อะใคร
ไข่โตซาน
ใครวะใครตัวซาน
ไข่โตซานในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชัวร์ จากเวอรีนา
ช่วยในการดักจับไขมัน
งง โฆษณาใช่ไหม
ใช่
อ๋อ แล้วอย่างเงี้ย
อย่างนี้ไม่มันเข้าได้
ผมไม่นึกเลยว่าโฆษณาไทยจะทำได้ดี จะเฮ็ดได้ดีออกมาได้เยี่ยมสุดยอดขนาดนี้เนาะ ขนาดโฆษณาขายยาใน PPFC ยาเกี่ยวกับ หุ่นเซ็กซี่เนาะ ที่ว่าให้หุ่นสวยเป๊ะ <laughs> คือแบบ เกี่ยวกับเส้นทางวุ้นเส้น คือแบบโฆษณาไทยเขาเฮ็ดอิหยังโฆษณามาก็คือได้ดี สุดยอดแฮงเนาะ พี่ๆ FC นี่ก็เป็นเรื่องราวและคลิปที่ว่าสาวเกดแก้วมาฝากมาตอน พี่ๆ FC ในมื้อนี้นั่นเองเนาะ เฮาเบิ่งแต่คลิปอัน เครียดๆแล้วเฮาก็บ่เบิ่งคลิปคลายเครียดของสาวเกดแก้วในเด้อพี่ๆ FC เนาะ ก็มาขอบใจที่พี่ๆ FC ได้รับได้ชมแล้วก็ติดตามคลิปสาวเกดแก้วมาตลอดขอบใจหลายๆเนาะที่ว่า รับเป็นกำลังใจให้สาวเกดแก้วมาตลอดและสำหรับคลิปนี้สาวเกดแก้วก็จะได้ขอตัว